ไม่ต้องคัดนะจัดมาให้แล้วครับโอ้โห หวานช่ำๆหม่ำเต็มๆครับเมื่อวานนี้ยินดีกับพี่ๆ FC ที่ติดตามผลงานหน้าช่องด้วยทุกคนทุกท่านเลยครับเมื่อวานนี้ครับ4ทีมที่น่าเลือกเชียร์ประจำหน้าคลิปครับที่นัดได้จัดวางไว้ให้เนี่ยเรียกได้ว่ามาเต็มมาครบครับไม่พลาดเลยแม้แต่ตัวเดียวครับใครยังไม่ได้ดูคลิปไปดูคลิปย้อนหลังเมื่อวานได้เลยครับเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นเอซีมิลานนะครับบาเลนเซียเบอร์ลี่วิกตอเรียกิมาไลมาเต็มมาครบจบทุกระบบครับหน้าช่องยังสดชื่นหวานหอมขนาดนี้ครับในชมรมไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับเมื่อวานนี้ตัวที่มั่นใจที่สุดครับทั้ง4ตัววางไว้ให้เป็นตัว VP 10K และ 15K ครับไม่พลาดเลยแม้แต่ตัวเดียวครับก็ต้องบอกว่ามาเต็มมาครบยังไม่พอครับบวกชุดอัลบั้ม3เข้าวินเข้มๆกันไป2ชุดครับยินดีกับพี่ที่อยู่ในชมรมเทพบอลของนัททุกคนทุกท่านเลยครับส่วนพี่ๆท่านใดครับอยากติดตามผลงานของนัทมากกว่าหน้าช่องหน้าคลิปครับอยากรับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครแบบนี้ทุกวัน ง่ายๆเลยครับขอแค่พี่ๆทุกท่านครับเปิดใจครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าชมรมอยู่ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้เนี่ยเจอกับนัดแบบนี้และโปรแกรมฟุตบอลครับประจำค่ำคืนวันที่ 12 เมษายน 2568 เข้มข้น และดุเดือดแน่นอนครับสำหรับวันนี้เจอกับนัดตรงนี้ครับวันนี้3ทีมที่น่าเลือกเชียร์ประจำหน้าคลิปครับพร้อมแล้วไม่ต้องคัด นัด จัดมาให้แล้วครับ คู่แรกสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเราลุยกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เลยครับวันนี้เกมแรกเนี่ยนะครับมองไปที่เกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทางด้านคริสตัลพาเลซครับสำหรับคู่นี้แม่ จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้ครับเขามองว่าเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย เหนือกว่าอยู่เยอะมากๆครับสำหรับเงื่อนไขวันนี้1เมล็ดครับยังตัวชาไปข้างหนึ่งเลยนะครับ2เมล็ดถึงจะได้เฮนักแนะนำครับเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาเรียบร้อยในมุมมองส่วนตัวของนัทครับแนะนำมองทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคุณภาพโดยรวมตอนนี้เนี่ยแม้จะได้เปรียบในเรื่องของเกมในบ้าน และคุณภาพของตัวนักเตะที่ได้เปรียบอยู่นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณภาพโดยรวมณตอนนี้ในเรื่องของผลงานครับประมาททางด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซไม่ได้เลยครับเพราะว่าเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขาแพ้1เสมอ2ชนะ2แล้วก็ทีมเยือนครับอย่างทางด้านของคริสตัลพาเลซเนี่ย5เกมหลังสุดจากทุกรายการครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปถึง4เกมจาก5เกมหลังสุดและเสมอ1แม้วันนี้จะเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่คุณภาพในการออกไปเล่นเป็นเกมเยือนของพวกเขาก็ยังดีใช้ได้สำหรับคริสตัลพาเลซเพราะฉะนั้นวันนี้ครับแม้ว่าคริสตัลพาเลซจะบุกมาเป็นรองแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับนัดมองว่าถ้าจะแพ้หรือว่าจะเพลี่ยงพล้ำให้กับเจ้าถิ่นอย่างแมนซิตี้จริงๆเต็มที่1เมล็ดไม่เกินนี้อย่างแน่นอนครับและมีโอกาสครับที่คริสตัลพาเลซจะบุกมายันเสมอก็เป็นได้ครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้มองทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซได้เลยครับ คู่ที่2ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมองไปที่เกมระหว่างเซาท์แฮมป์ตันครับวันนี้พวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทางด้านแอสตันวิลล่านั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก็ชัดเจนครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้ครับทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าเองเนี่ยพวกเขายังถูกมองว่าดีกว่าครับเงื่อนไขวันนี้บุกมาบังคับชนะเท่านั้น1เมล็ดเฮเล็กๆ2เมล็ดได้เฮแบบเต็มๆครับสำหรับคู่นี้เนี่ยนะเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาให้เรียบร้อยค่ำคืนวันนี้ครับนัดแนะนำครับให้มองทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับก็น่าจะตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผลงานโดยรวมแย่เสียเหลือเกิน5เกมหลังสุดจากทุกรายการครับพวกเขาทำได้ดีที่สุดแค่เสมอ1เกมและหลุดแพ้ไปถึง4เกมจาก5เกมหลังสุดเหมือนจะได้เปรียบครับวันนี้แม่ได้เล่นในบ้านของตัวเองแต่สถิติในบ้านก็แย่เสียเหลือเกินครับหลุดแพ้ไปถึง4เกมจาก5เกมครับในบ้านของตัวเองส่วนทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าครับถ้าไม่นับเกมล่าสุดครับใน UCL รอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ยที่บุกไปพ่ายกับ PSG มา3-1 คุณภาพและผลงานโดยรวมของพวกเขายอดเยี่ยมครับเดินหน้าเก็บชัยชนะก่อนหน้านั้นมาถึง5เกมติดๆครับแม้วันนี้เสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ในบทเกมเยือนก็เก็บชัยรวดมาถึง5เกมติดเช่นเดียวกันครับแล้วก็คุณภาพโดยรวมเนี่ยความมั่นอกมั่นใจ ในฟุตบอลลีกแบบนี้ครับดูแล้วแอสตันวิลล่าก็ยังคงไม่ปล่อยผ่านนะครับวันนี้แม้จะมีโอกาสที่จะ rotation บ้างในบางตำแหน่งแต่ก็ยังดีกว่าครับจากแนวต้านวันนี้เอาเป็นว่านัดการันตีครับแอสตันวิลล่าบุกไปชนะได้อย่างแน่นอนครับไปลุ้นเมล็ดที่2เพื่อกินกันแบบเต็มๆก็พอครับมองไปที่แอสตันวิลล่าได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่3ครับวันนี้ปิดท้ายกันที่ฟุตบอลลาลีก้าสเปนครับเจ้าถิ่นอย่างเรกาเนสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนครับผู้มาเยือนอย่างบาร์เซโลนาครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนนี้ครับก็ค่อนข้างชัดเจนครับทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาเนี่ยก็สมแล้วครับพวกเขาถูกมองว่าเหนือกว่าเยอะมากครับเงื่อนไขวันนี้ต้องชนะและชนะให้ขาดด้วยผลต่างประตู2เมล็ดครับถึงจะได้จากรายละเอียดจากการเจาะลึกไปดูข้อมูลต่างๆมาวันนี้ชี้ชัดครับมองไปที่ทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาได้เลยครับวันนี้พวกเขาจะบุกมาและชนะขาดด้วยผลต่างอย่างน้อย2เมล็ดได้อย่างแน่นอนครับเจ้าถิ่นอย่างเลกาเนสครับผลงานแย่เสียเหลือเกินครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยชนะ1เสมอ1และหลุดแพ้ไปถึง3เกมจาก5เกมหลังสุดแม้เกมวันนี้เป็นเกมในบ้านก็จริงแม่ แต่การเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนทีมอย่างบาร์เซโลนาก็ต้องบอกตรงๆครับเป็นอาการหนักเป็นงานที่หนักของเจ้าบ้านอย่างเรกาเนสแน่นอนครับบาร์เซโลนาพวกเขายอดเยี่ยมมากครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการชนะไปถึง4เกมจาก5เกมหลังสุดเสมอ1และเกมสุดท้ายใน UCL เกมล่าสุดเนี่ยแม่เปิดบ้านตบทางด้านของดอร์ทมูลแบบหาทางกลับไม่เจอเลยครับ4-0แม้เกมต่อไปครับบาร์เซโลนายังแบบมีห่วงเล็กๆครับที่จะต้องบุกไปเยือนดอร์ทมูลแต่ก็ไม่ได้กังวลอะไรขนาดนั้นครับเพราะว่าเกมแรกเองเนี่ยตุนไว้ถึง4ประตูแม้วันนี้จะมีโอกาสในการ rotation บางตำแหน่งแต่คุณภาพโดยรวม ยังดีกว่าเยอะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ชี้ชัดครับมองไปที่ทีมเยือนจากบาร์เซโลนาได้เลยครับ3ทีมครับวันนี้ชอบตามมาได้เลยครับนี่แค่ออเดิร์ฟ นี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นครับของจริงครับเดี๋ยวเจอกันในชมรมครับเพราะฉะนั้นแล้ว ใครอยากมาตามแนวทางของนัทในชมรมก็เปิดใจได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าชมรมอยู่ที่สำคัญสปอนเซอร์ของนัท มั่นคงและปลอดภัยมากที่สุดครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ